อุบัติเหตุทางถนนส่วนใหญ่เกิดจากรถจักรยานยนต์ โดยกลุ่มผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่ในวัย สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี และสาเหตุหลักเกิดจากความประมาทและขาดวินัยการขับขี่ กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกได้นำเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยหลากหลายกิจกรรมเพื่อมุ่งหวังลดอุบัติเหตุทางถนนในทุกกลุ่มเป้าหมายมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่กลุ่มนักเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศด้วยโครงการสนามจราจรเยาวชนให้ความรู้ในการใช้รถจักรยานอย่างปลอดภัยเพื่อปลูกฝังวินัยจราจรแต่เยาว์วัย ระดับมัธยมศึกษากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนได้สนับสนุนโครงการขนส่งสัญจรสอนน้องใช้รถใช้ถนนให้ความรู้ด้านกฎจราจรและวินัยการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้องและเริ่มเข้าส่งเสริมวินัยการใช้รถใช้ถนนอย่างจริงจังในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษา ด้วยโครงการประกวดสถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยนำร่องใน ยี่สิบห้า จังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออกเมื่อปีที่แล้วก่อนจะขยายครอบคลุมสู่สถานศึกษาทั่วประเทศในปีนี้ ด้วยการจับมือกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดโครงการประกวดสถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สำหรับภาคเหนือมีโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ โรงเรียน ซึ่งคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษาระดับภาคได้ลงพื้นที่จริงเพื่อตรวจประเมินโดยให้แต่ละโรงเรียนนำเสนอถึงกิจกรรมและโครงการที่จัดทำขึ้นภายในโรงเรียนว่าได้มีส่วนช่วยในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอย่างจริงจังอย่างไรบ้าง โดยยึดหลัก ห้า เสาหลักแห่งความปลอดภัยขององค์การสหประชาชาติซึ่งกล่าวโดยสรุปคือ มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยทางถนนโดยกำหนดหน่วยงานหลักพร้อมกับการประสานงานเครือข่ายนักเรียนเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม การดำเนินงานลดอุบัติเหตุในสถานศึกษาพร้อมทั้งวางเป้าหมายในระยะยาวในอนาคต ในเรื่องของสภาพถนนสภาพรถที่ใช้และระบบจราจรที่มีความปลอดภัย รวมทั้งนักเรียนมีพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนที่ถูกต้อง มีแผนการช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุพร้อมทั้งมีการค้นหาสาเหตุและการเกิดอุบัติเหตุเบื้องต้น และจัดทำเป็นรายงาน อีกทั้งส่งเสริมนวัตกรรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาด้วย
จากการที่ผมได้ตรวจประเมินนะครับสำหรับโรงเรียนในภาคเหนือที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าดีใจอย่างยิ่งครับว่าทุกโรงเรียนต่างให้ความทุ่มเทนะครับ มีบรรยากาศของการเข้าถึงเสาหลักต่างๆ ที่เป็นจุดสำคัญในการที่จะทำกิจกรรมนะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ หลายโรงเรียนนะครับ นอกจากสนใจแล้วก็จะมีแนวคิดมีนวัตกรรมใหม่ๆ เสริมเติมให้เห็นเด่นชัดขึ้นว่า ทางโรงเรียนเองหรือทางนักเรียนเองนั้นได้เข้าถึงเรื่องความปลอดภัยอย่างไร ก็เป็นที่น่าดีใจอย่างยิ่งว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับที่ทำให้การกระจายความรู้และการมีส่วนร่วมเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไปยังถึงเด็กได้มากขึ้นนะครับ
จากโครงการสถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในครั้งนี้ ได้ก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ในการร่วมสร้างวัฒนธรรมการมีวินัย และความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ทั้งจากอาจารย์ นักเรียนและผู้ปกครอง นับเป็นโครงการที่สามารถดึงศักยภาพของทั้งโรงเรียนและชุมชน ออกมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับละอ่อนก็มีระเบียบวินัยในการจราจรดีขึ้นนะครับแบบว่าจะไปหรือว่าจะกลับจากโรงเรียนนะครับ
สถิติที่เกิดขึ้นก่อนและหลังนะครับ ก่อนที่เขาจะจัดระบบการจราจรในโรงเรียนเนี่ยจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อยที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เนื่องจากว่านักเรียนเอง ใช้ วิธีการดำเนินตามความต้องการของเก่า แล้วก็จักรยานยนต์ก็มีการสวนทางกลับขึ้นมา ก็จะเกิดอุบัติเหตุรถแฉลบพ่องนะเกิดการเฉี่ยวชนพ่อง แต่หลังจากนั้นแล้วนะครับ ตั้งแต่เราเข้าดำเนินการโครงการนี้มาเนี่ยแทบจะบ่มีปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในการจราจรของโรงเรียนเลย
ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยมีอุบัติเหตุเพราะว่าอ่าตางโรงเรียนเราเนี่ยจะให้ อ่าเข้าออกต่างเดียวนะเจ้าคือมีต่างเข้าต่างอ่าใต้นะเจ้าประตูต่างใต้แล้วก็คือออกต่างเดียว เพราะฉะนั้นจะบ่มีรถสวนพอมีรถสวนก็จะปลอดภัยนะเจ้าแล้วก็มีจราจรที่จะคอยอ่าดูแลนะเจ้าการอ่า ขับขี่ของคนที่เข้ามานะเจ้า
ในส่วนของนักเรียนมีความตื่นตัวในการเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมทั้งเรียนรู้ในการเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจากโครงการดังกล่าว
จากที่อ้ายเขามาอบรมระเบียบการขับรถนะฮะก็ได้หลายอย่างเพราะว่า ปกติเขาจะขับรถเขาจะบ่สนอย่างคือบ่มีสมาธิอย่างนี้ครับแต่อันนี้ตีอ้ายเขามาก็คือให้เขาฮู้ว่า แต่การตีเขาขับรถเนี่ยควรจะพออะอย่างบ่พออย่างระเบียบการเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างอะจะได้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น
ผมโบกรถคือว่า ลดความเร็ว เช่น รถจักรยาน รถ จักรยานยนต์ รถยนต์ ถ้าบ่มีคนเป่านกหวีดรถมันก็จะวิ่งเร็วแล้วก็ ละอ่อนเขาก็จะตัดหน้ารถครับ แล้วก็มันจะเกิดอุบัติเหตุครับ
เจ้าจากที่ครูได้มีกฎขึ้นมาให้ใส่หมวกกันน็อกนะเจ้า ตั้งละออนนักเรียนแต่ละคนก็ชอบพ้องบ่ชอบพ้อง แต่พอหูถึงความปลอดภัยหูถึงประโยชน์ของหมวกกันน็อกว่า สามารถป้องกันได้นักหมวกใดนะเจ้าละออนเปิ้นก็ยอมรับขึ้นนักขึ้นนักขึ้นเจ้าดีใจตีว่าโรงเรียนมีกฎระเบียบนักขึ้น แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัยทั้งครูทั้งนักเรียนแล้วก็ทุกคนตีมาในโรงเรียนตีต้องใส่หมวกขึ้นมาเจ้า
ทางด้านผู้ปกครอง ซึ่งถือว่ามีบทบาทอย่างยิ่งในการปลูกฝังวินัยการใช้รถใช้ถนน ก็เข้าร่วมกิจกรรม
ถ้าเปิ้นจัดอย่างนี้แล้วก็รถที่จะมาจอดในจุดเดียวกันนะมันมีบ่ใครนักเนาะก็จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลแล้วก็ดูแลละออนส่วนของเราแล้วก็ละออนที่เปิ้นมาก่อนเนาะก็คือจะมีความปลอดภัยครับ
แต่อยู่เป็นจุดนี้ก็ดีแล้วค่ะ ก็ดีนะจ้ะดีกว่าให้ละออนไปวิ่งตามหน้าถนนพุ่นเนาะ
ก็เห็นระเบียบในโรงเรียนที่เปิ่นทำมันก็ดีครับดูแลนักเรียนหลายอย่างเวลาเดินกลับบ้านก็เดินเป็นแถวดูแลกันดีแล้วก็มีจราจรอยู่ช่วยดูแลในการข้ามยูเทิร์นหน้าโรงเรียนดี
โครงการสถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เป็นโครงการที่สานความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษาและผู้ปกครอง ซึ่งทุกฝ่ายล้วนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมวินัยจราจรแก่เยาวชน จึงนับเป็นการบูรณาการร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยแก่เยาวชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติ ให้ปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนน และเติบโตขึ้นเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อสังคม รางวัลที่ได้รับจากการประกวดในแผนบริหารจัดการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในครั้งนี้ คงไม่สำคัญเท่ากับวินัยจราจรที่จะถูกปลูกฝังไว้ในเยาวชนอย่างยั่งยืน ซึ่งนั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับสังคมไทย มาร่วมใจกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะ โครงการสถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม